โอ้โหดูฮะเต่าเยอะมากๆเลยฮะ นี่ เต่าในคลองธรรมชาตินะเนี่ย มีนับ10ตัวเลย มารวมตัวกันนึกว่า จะได้รับอาหารนะน้าเล็กไม่มีอาหารมาให้ซะด้วยสิ โอ้โหลองมานับ ดูฝูงเต่าสิว่ามีกี่ตัวกันแน่ อันเนี้ย ตรงนี้ก็2แล้ว ไปตรงนั้นก็อีก2นะเป็น4ตัว นะ มาตรงนี้ก็อีก2เป็น6ตัวละ ตัวที่7ตัวที่8ตัวที่9ตัวที่10ตัวที่11โอ้โห ถือว่าเยอะมากๆเลย ตรงนี้11ตัวละ เยอะจริงๆเยอะจริงๆ เนี่ยเต่าในธรรมชาติที่นี่ มีหลากหลายขนาดนะ ดูแต่ละตัว มีลักษณะแบบ แตกต่างกันออกไปฮะ ไม่รู้ว่ามีกี่สายพันธุ์เนี่ย น้าเล็กก็ไม่เคยเลี้ยงเต่า นึกว่าน้าเล็กจะมาให้อาหารนะเนี่ย ดูตัวใหญ่ตัวนี้ ใหญ่สุดๆ เนี่ยเพลินแหละนะ เหมือนกับเรามาดูสวนสัตว์ โอ้โหนี่เจ้าตัวนี้ ลิ้วเข้ามาลิ้วเข้ามา นึกว่าเราจะให้อาหาร โน่น มารวมตัวกันนะ ว้าวเยอะเลยเยอะเลย น่าสงสารยังไม่มีใครมาให้อาหารนะ วันนี้ก็พามาชมเต่ากันนะ น่ารักน่ารักกันหลายตัวเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ